ชมครับมาชวนคุยเรื่องทุกข์ใจของหลายคนครับไม่พ้นเรื่องของหนี้สินอย่างแน่นอนฮะเพราะว่ายิ่งช่วงนี้คือว่าหาไม่พอใช้ฮะยังยากด้วยฮะใครที่มีหนี้ก็คงต้องดิ้นรนกว่าเดิมอีกนะฮะไม่เว้นแต่ข้าราชการครูนะครับก็ขอพักหนี้ครับทำให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยถึงกับมีการสั่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยฮะดูหนี้สินประชาชนนะครับในภาพรวมต่อไปด้วยนะฮะ
ค่ะนี่เป็นหนี้ในระบบนะคะถ้าหนี้นอกระบบคือที่จังหวัดชัยภูมิที่คุณธีรเดชกับคุณวรุษารายงานไปก็คือเป็นเรื่องทุกข์ใจของประชาชนอย่างมากในตอนนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็เลยสั่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะไปทบทวนเพดานอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบุคคลอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมกับให้ไปสะสางหนี้สินของข้าราชการครูรวมไปถึงหนี้กยศด้วยโดยคาดหวังนะคะว่าการสะสางครั้งนี้เนี่ยค่ะจะลดภาระให้กับคนรุ่นใหม่รวมไปถึงคนที่เป็นวัยเกษียณนายกบอกนะคะว่าภายในหกเดือนนี้ต้องได้ข้อสรุปมาตรการระยะสั้นค่ะ ถึงกับออกปากเองเลยนะคะเรื่องแก้ไขปัญหาหนี้สินนะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวหลังจากประชุมครม.บอกว่าได้มีการมอบหมายให้กับกระทรวงการคลังแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทบทวนเพดานดอกเบี้ยสินเชื่อส่วนบุคคลหลายรายการนะคะก็ไล่มาเลยค่ะตั้งแต่บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดจำนำทะเบียนรถรวมถึงพิโกไฟแนนซ์แล้วก็นาโนไฟแนนซ์ด้วยนะคะรวมไปถึงหนี้สินเฉพาะกลุ่มอย่างเช่นลูกหนี้กยศหนี้ครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาและก็ค่าธรรมเนียมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณภาระหนี้สินส่วนบุคคลแล้วก็ขีดเส้นนะบอกว่าให้เห็นมาตรการระยะสั้นที่ชัดเจนภายในหกเดือนนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการแข่งขันด้านอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับคนที่เพิ่งจะเริ่มทำงานใหม่แล้วก็คนที่อยู่ในวัยเกษียณด้วยค่ะ
ผมมองเห็นถึงปัญหาประเทศของเรา ชาติประชาชนของเรายังมีหนี้เป็นจำนวนมาก มีหนี้ตั้งแต่อายุน้อย มันจะมีผลต่อทั้งชีวิตของเขานะซึ่งเราก็ได้พยายามแก้ไขมาโดยตลอด ก็แก้ไขในเรื่องของการ หนี้นอกระบบ ซึ่งวันนี้ก็ต้องเข้มงวดให้มากยิ่งขึ้น ให้แบบตามกฎหมาย นะครับ ทุกประเด็นทุกประการนะครับ
ไม่ใช่แค่การทบทวนอัตราดอกเบี้ยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าครม.เนี่ยมีแนวคิดจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมาใหม่จัดขึ้นมาเพื่อกำกับดูแลสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์แล้วก็สินเชื่อรายย่อยเป็นการเฉพาะเลยนะคะรวมไปถึงศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางธุรกิจแล้วก็การเงินเพื่อชะลอการฟ้องกรณีที่เจ้าหนี้หลายรายเนี่ยค่ะตอนนี้ผู้ให้บริการทางการเงินที่ไม่ใช่สถาบันการเงินหรือว่า non bank บางส่วนก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็กระทรวงการคลังด้วยนะคะทีนี้เมื่อสองหน่วยงานนี้ไม่ได้ควบคุมก็มักจะเป็นช่องว่างในการกำกับดูแลเรื่องของการกำหนดค่าธรรมเนียมต่างๆซึ่งรวมไปถึงภาระดอกเบี้ยตามกฎหมายด้วยนะคะที่ตอนนี้นายกบอกว่ายังคงอยู่ในอัตราที่สูงอันนี้ค่ะก็สร้างภาระ การชำระหนี้ของประชาชนเมื่อได้รับโจทย์มาแบบนี้นะคะฝั่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็เลยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดมาตรการแก้หนี้สินของประชาชนทุกกลุ่มเลยนะคะทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวก็คาดการณ์ค่ะว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ก็มีเป้าหมายนะคะบอกว่าจะลดความเหลื่อมล้ำหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายด้วยค่ะ
เรื่องแก้หนี้เดี๋ยวรอเขาแถลงเป็นทางการก็เอาแค่หลักการไปเดี๋ยวจะมี ความคืบหน้าแล้วจะแจ้งอีกทีหนึ่งตอนนี้ยังยังขอไปคิดก่อน
อ๋อ
รับเอ่อรับโจทย์มาแล้วแต่เป็นเรื่องที่ดีแน่นอน
ค่ะ และ ค่ะ
ก็จะทำให้
เหรอคะ ค่ะ
ให้ เอ่อ เนี่ยภาคประชาชนที่มีหนี้สินเนี่ย จะทำยังไงระยะยาวก็จะได้รับเขาเรียกอะไรลดความเหลื่อมล้ำมีโอกาสมากขึ้นเดี๋ยวต้องไปคิดกระบวนการก่อนว่าจะมีมาตรการอย่างไร
ค่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดในรอบสามนี้นะคะคุณผู้ชมส่งผลกระทบต่อธุรกิจแล้วก็การหารายได้ของประชาชนค่ะส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของครัวเรือนตึงตัวนะคะแล้วก็สะท้อนไปยังภาวะหนี้สินครัวเรือนไทยที่มีการรายงานบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสาม ของ จี ดี พี ซึ่งไม่ใช่แค่หนี้สินของผู้ประกอบการนะคะหนี้สินชาวบ้านก็เพิ่มขึ้นเช่นกันดอกเบี้ยที่ต้องหาเงินมาเสียเนี่ยค่ะก็ยังยากเงินต้นที่ค้างอยู่บางคนบอกว่าไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่เงินต้นถึงจะลดลงนะคะนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีเขามองเห็นแล้วก็สั่งกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็กระทรวงการคลังไปกำกับดูแลซิว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะไปบอกให้ธนาคารพาณิชย์ต่างๆหรือว่าสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเขาไปดูอัตราดอกเบี้ยหน่อยถ้าเป็นไปได้ให้ลดลงมาหน่อยนะคะที่จริงเมื่อวานพอมีนายกรัฐมนตรีพูดออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะคนที่เล่นหุ้นอยู่เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าหุ้นที่เป็นหุ้นธนาคารเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ
ครับ
แดงกันเกือบทุกตัวเลยนะคะ
แล้วยังมีไหมฮะที่แบบว่าดอกเบี้ยต่ำๆนี่นะฮะ
ค่ะตอนนี้ก็ยังมีถ้าเป็นอัตราดอกเบี้ยซอฟท์โลนของธนาคารที่เขาไปเอามาจากธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็มาปล่อยต่อให้กับผู้ประกอบการที่เป็นส่วนของซอฟท์โลนนะคะแต่ว่าส่วนนี้เนี่ยผู้ประกอบการเขาก็บ่นกันนะคะบอกว่าเข้าถึงได้ยากมากเลยนะคะ
อืมยังปลดล็อกไม่ได้สักที
ค่ะ
ยังปลดล็อกไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่า
ดูเรื่องของผู้ประกอบการส่วนหนึ่งกันบ้างนะคะโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยกระทบต่อพื้นที่ตลาด
ค่ะ
แล้วก็กระทบต่อพื้นที่ท่องเที่ยวทีนี้ยิ่งตลาดไปอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยที่เคยคึกคักจุดหนึ่งที่ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามตอนนี้ผู้ประกอบการถอดใจแล้วค่ะ
ค่ะ
อยู่ต่อไปไม่ได้แล้วถึงกับขนาดต้องย้ายไปขายที่อื่น
ค่ะชาวบ้านแถวๆนั้นเขาก็ใจหายกันเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตลาดอัมพวาเนี่ยอยู่คู่กับพวกเขามา หลายช่วงอายุคนนะคะเพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะร้านค้าบอกว่าโอ้โหเงียบเหงาจริงๆนักท่องเที่ยวก็ไม่มาคนไทยก็ไม่ไปนะคะก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องประกาศปิดร้านเพราะว่านักท่องเที่ยวหลักๆเนี่ยค่ะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายก็เลยบอกว่ายังไม่ไปเที่ยวกันจะดีกว่านะคะทีนี้พ่อค้าแม่ค้าที่อัมพวาเขาบอกว่าอยากจะให้รัฐเนี่ยค่ะหาแนวทางช่วยเหลือเพราะว่าบางคนอยู่มานานตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะไปดูที่อัมพวาค่ะคุณผู้ชมโหเงียบเหงาผิดตาเลยนะคะมีป้ายประกาศให้เช่าแล้วก็ติดเอาไว้บริเวณร้านค้าแล้วก็ตึกอาคารในพื้นที่รอบๆตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยค่ะเพราะว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะคะคุณผู้ชมเขาถอดใจ เพราะว่าค้าขายไม่ดีเป็นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะกลุ่มนักท่องเที่ยวจากที่เคยคึกคักตอนนี้ลดลดลงนะคะจนแทบไม่มีผู้เข้าไปจับจ่ายซื้อของเหมือนเช่นเคยผู้ประกอบการร้านค้าที่ตั้งร้านอยู่ใจกลางน้ำตลาดน้ำอัมพวาก็บอกว่าต้องปิดร้านเงียบค่ะเหลือไม่กี่ร้านนี่นะคะที่เปิดค้าขายตามปกติ ถ้าไปดูร้านค้าก็ชัดเจนนะคะเรือท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะเรือที่เคยรับส่งผู้โดยสารไปไหว้พระตามสถานที่ต่างๆก็ต้องจอดท่าเทียบท่ามานานหลายเดือนเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะคะคุยกันกับประธานคลองอัมพวาเขาบอกว่าช่วงที่เกิดโรคระบาดขาดรายได้ค่ะไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งค่าเช่าร้านค่าลูกจ้างผู้ประกอบการบางคนแบกรับภาระไม่ไหวก็เลยต้องย้ายร้านไปค้าขายที่อื่นแทนค่ะ
ตัวก่อน เพราะว่า ก็เห็นอย่างเงี้ยคือไม่มีคนมาเที่ยวกลัวกัน อย่างอย่างตัว
แล้วตอนนี้ชาวบ้านที่ย้ายถิ่นฐานไปเยอะไหม
ตอนนี้ที่ชาวบ้านที่ย้ายถิ่นฐานไปเยอะไหมเยอะมากเหมือนกันนะครับ เยอะเยอะมากพอสมควรแต่บางคนที่อยู่ได้เพราะว่าบางทีเป็นเจ้าของบ้านตัวเองอย่างผมหรือบางคนนี่ก็เป็นเจ้าของบ้านก็อยู่ได้ประคองกันไปแต่หลักๆก็เช่าเขาส่วนใหญ่ก็ต้องย้ายเหมือนเดิม
ก็ต้องย้ายหมดเลย
นะส่วนใหญ่ตอนนี้พวกเราก็รอรอว่าโควิดเมื่อไหร่จะหมดไปแล้วรอนักท่องเที่ยวเราก็จะกลับมาขาย
บางคนก็ยังรออยู่นะคะประธานชุมชนคลองอัมพวาบอกว่าผู้ประกอบการที่มาเช่าร้านที่นี่ส่วนใหญ่ทำธุรกิจค้าขายมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะคะเมื่อเจอพิษโควิด สิบเก้า ก็ทำให้พวกเขาต้องยอมถอยค่ะก็เลยอยากจะให้ภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าอยากจะให้ตลาดน้ำอัมพวากลับไปคึกคักเหมือนเดิมนะคะอัมพวาก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะถ้าใครจำได้ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวจีนเฉพาะเงินสะพัดในช่วงตรุษจีนนะคะเขาบอกว่าที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่อัมพวาเนี่ย
ค่ะ
เงินสะพัดถึงสี่ร้อยล้านบาทด้วยกันนะคะ
โอ้โห ไม่เคยเห็นอัมพวาภาพนี้มาก่อนนะคะต่อให้เป็นวันหยุดยาวหรือว่าที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่ร้างผู้คนขนาดนี้
มหาศาล ค่ะ ค่ะ
วัคซีนน่าจะช่วยชุบชีวิตตลาดน้ำอัมพวาขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งรอหน่อยนะคะถึงต่อให้ถึงตอนนั้นถ้าหากว่าผ่อนคลายกันได้พอสมควรมั่นใจกันได้ในระดับหนึ่งเดี๋ยวไทยเที่ยวไทยช่วยกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะคนละครึ่งก็พอช่วยได้เพราะว่าถ้าจำได้ในช่วง การระบาดในช่วงรอบแรกแล้วก็รอบที่สองเนี่ยค่ะอัมพวาก็ยังพอมีคนเดินทางไปเที่ยวร้านค้าร้านขายต่างๆก็เข้าโครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะคะทีนี้ไปดูยอดคนละครึ่งกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเช้าวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะสิทธิ์ยังเหลืออยู่นะคะที่
ค่ะ
ห้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่น กว่าสิทธิ์คุณธีรเดชคุณลงทะเบียนหรือยังเนี่ยค่ะยังสามารถลงทะเบียนได้ในเช้าวันนี้นะคะมีข้อมูลจากทางกระทรวงการคลังนะคะคุณวันวิสาคุณได้รับข้อความแล้วบอกว่าเป็นผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งในเฟสที่สามส่วนใครที่ยังไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมแนะนำให้ดูในข้อความว่ามีข้อความส่งมาบอกคุณผู้ชมหรือเปล่าในข้อความเนี่ยค่ะสังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดเราลงทะเบียนแล้วไม่สำเร็จนะคะข้อความจะส่งมาบอกว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้องให้คุณผู้ชมกลับไปลงทะเบียนใหม่นะคะเพราะ
ครับ
น่า
ว่าตอนนี้สิทธิ์ยังเหลืออยู่ห้าล้านกว่าสิทธิ์ทางคุณกุณยาตันติเตมิตรเนี่ยค่ะโฆษกกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาบอกว่าคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าแสน คน
โอ้โห
อุ้ยคุณ
เป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
คุณสิริมาอาจจะไม่ใช่นะคุณ
นี่ สำเร็จไหมเนี่ย
คุณสิริมาเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือว่าลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้ข้อความกลับมาแล้วเขาบอกว่าให้รอ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ส่งกลับมาภายในสามวัน
ค่ะ ค่ะนี่ยังไม่ถึงสามวัน
แต่ตอนนี้ได้ยัง
ตกลงนี้สะกดอะไรผิด
ยังไม่ได้อะ คิดว่าไม่น่าจะสะกดอะไรผิดเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการสะกดผิดเนี่ยค่ะก็เป็น ประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่คุณกุลยาบอกว่าทำให้ ห้าแสน คนไม่สามารถลงทะเบียนได้นี่นะคะแต่ว่าดิฉันมั่นใจเพราะว่าได้ลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทบทวนดูอย่างดีไม่ได้รีบนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะลงทะเบียนผ่านบอกกระทรวงการคลังผ่านทางนี้ได้ไหมคะดิฉันรอ เอส เอ็ม เอส อยู่แล้วก็มีอีกหลายคนที่น่าจะรอ เอส เอ็ม เอส อยู่เช่นเดียวกัน
ก็เช้าวันนั้นก็ยังเตือนอยู่เลยนะฮะเรื่องการสะกดคำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ก็คุณผู้ชมเนี่ยจะให้สะกดให้ถูกสระเอสระแอถ้าสระแอขอให้กดสระแออย่าไปกดสระเอสองตัว
อืม ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
แต่ดิฉันว่าได้อย่างข้อความเมื่อสักครู่นี้
เออ
ค่ะ
ที่เราดูกันนั่นแหละคุณสิริมาได้ข้อความนั้นแหละที่บอกว่าหมายเลขประชาชนนี้หมายเลขบัตรประชาชนนี้ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามแล้ว
ค่ะ ค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถเข้าไปตรวจสอบได้เบื้องต้นนะคะเข้าไปที่แอปเป่าตังเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็เข้าไปกดดูที่ G Wallet นะคะที่ G Wallet ข้างบนสีฟ้าๆเลยค่ะพอกดไปปุ๊บก็จะเข้าไปที่หน้าที่เห็นว่าสิทธิ์คนละครึ่งคุณผู้ชมก็กดเข้าไปกดเข้าไปแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบที่คุณวันวิสาบอกเนี่ยค่ะหมายเลขบัตรประชาชนนี้ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามแล้วนี่จริงๆฉันขึ้นอย่างนี้นะแต่ยังไม่ได้รับเอสเอ็มเอส
โอ้ย ผมแอบดูอยู่ฮะอ๋อขึ้นอย่างนี้จริงๆฮะ
ค่ะ
ใช
ขึ้นอย่างนี้แต่ว่ายังไม่ได้รับ
่
เอส เอ็ม เอส
แล้ว
เนี่ยค่ะ
เออ
โอทีพี อะไรเนี่ยส่งมาไหม
เสร็จเรียบร้อยหมด
ส่งมาเรียบร้อยเสร็จ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วขั้นตอนนั้น
เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ
แล้วก็จะไปถึง
อ๋อเป็นแบบนี้
ดิฉันอยู่หน้านี้แต่ไม่มี
ขั้นตอนนี้
เอส เอ็ม เอส
ซึ่งคนอื่นที่เขาได้กันแบบนี้เนี่ยเขาก็จะได้
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เนี่ยทยอยส่งกลับมาเมื่อวานเนี้ยคุณสิริมาก็สอนดิฉันทำกดเข้าไปใน
ค่ะ
G Wallet
รอ
ก็ขึ้นข้อความมาสักพัก
รอไปก่อน
ดิฉันรออยู่
หนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เออ
ก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส
คุณวันวิสานี่พร้อมแล้ว
คือทุกคนเนี่ยอยากจะได้การการันตี
อืม
ด้วยเอส เอ็ม เอส เพราะว่าใน เอส เอ็ม เอส เนี่ยมันมีข้อความชัดเจนว่าคุณลงทะเบียนสำเร็จแล้วก็ให้ไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งวันที่หนึ่งกรกฎาคมอ่ะมันก็อุ่นใจอ่ะ
ครับ
ค่ะคนละครึ่ง
เออนี่เขาใช้ระบบ iOS นะนี่ใช้ของ Android นะ
ค่ะ
เออลองแยกแยะให้ดูก่อน
เกี่ยวกันเหรอ
เนี่ยก็พยายามที่จะหา
ไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่าเข้าไป
หาทางว่าตกลงเกิดจากอะไร
อืม
ใช้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าเว็บไซต์
ไม่เป็นไรดิฉันยังรออยู่แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าคนที่เข้าโครงการคนละครึ่งนี่นะคะตอนนี้มีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการและคุณผู้ชมสามารถไปใช้จ่ายได้ถึงหนึ่งล้านสองแสนร้านค้าด้วยกัน
อืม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 
อ่า
เป็นจำนวนที่เยอะเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาบอกกันหน่อย
ดิฉันจะรายงานเรื่องนี้ทุกวันจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะคะเผื่อว่าคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ
<laughs> อ๋อจะไปได้เหรอ อืม
ค่ะดิฉันว่ารอบนี้ต้องคึกคักแน่นอน
ค่ะ
ขนาดเรื่องของการได้รับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยยังตื่นตัวแล้วก็คึกคักกันเป็นอย่างมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ มีห้าแสนนะที่ยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะยังไม่ได้ค่ะ
ครับอ่าขอบคุณมากครับ
ค่ะ